รอตรงนั้นออกมาจากมุ้งออกมาจากมุ้งครับ
ลงมา ตัวเราลงมาก่อน ตัวเราลงมาก่อน ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ลงมาก่อน เดินลงมาเลย
จับแก๊งอ้างตัวเป็นตำรวจกองปราบปรามเรียกรับเงิน 100,000 บาทแลกกับการปล่อยตัวผู้ถูกจับพบประวัติก่อเหตุมากว่า 10 ครั้งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนำโดยพันตำรวจเอกเอกสิทธิ์ปานศรีทาผู้กำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามร่วมกันจับกุม 3 ผู้ต้องหาด้วยกันรายแรกคือนายกฤษอายุ 38 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดทุ่งสงซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นรายที่ 2 คือนางสาววิจิตราอายุ 31 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดทุ่งสงซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นและรายที่ 3 คือนางคูณอายุ 70 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดทุ่งสงซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นจับกุมได้ที่บริเวณบ้านพักในหมู่ที่ 8 ตำบลนากระแซงอำเภออุดมเดชจังหวัดอุบลราชธานีและริมถนนในตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองสืบเนื่องมาจากเมื่อปลายเดือนกันยายน 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามได้ทำการจับกุมนายสุทีปผู้ต้องหาตามหมายจับคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่หลบหนีจากการจับกุมในคดีอุ้มฆ่าเสียมาศและได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนาสักจังหวัดชุมพรเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายระหว่างที่นายสุทีปถูกควบคุมตัวแก๊งคนร้ายทราบเรื่องดังกล่าวจึงได้ติดต่อไปยังผู้เสียหายซึ่งเป็นญาติของนายสุทีปโดยอ้างว่าตนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามสามารถช่วยเหลือทางคดีให้ปล่อยตัวนายสุทีปได้โดยแลกกับเงินจำนวน 100,000 บาทผู้เสียหายเกิดความหลงเชื่อจึงโอนเงินให้กับคนร้ายตามที่คนร้ายบอกซึ่งต่อมาทราบภายหลังว่าถูกหลอกจึงได้แจ้งความร้องทุกข์ไว้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกะปางและเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามทราบเรื่องดังกล่าวจึงได้ร่วมกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกะปางทำการสืบสวนหาตัวแก๊งคนร้ายดังกล่าวจนทราบว่าแก๊งคนร้ายที่ก่อเหตุคือนายกฤษกับพวกที่ร่วมกันหลอกลวงผู้เสียหายจากการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของนายกฤษพบว่าเคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันมาแล้ว 12 คดีและก่อเหตุในหลายพื้นที่มีผู้เสียหายหลายรายอีกทั้งยังพบว่าแก๊งคนร้ายรายนี้เคยติดต่อไปยังญาติของผู้ต้องหาที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจับกุมพร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวน 13 ล้านเม็ดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 โดยแก๊งคนร้ายหวังหลอกเอาเงินผู้เสียหาย แลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับ เคราะห์ดีที่ครั้งนี้ยังไม่มีผู้เสียหายโอนเงินไปให้ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกะปาง ได้ขออนุมัติศาลจังหวัดทุ่งสง ออกหมายจับแก๊งคนร้ายรายดังกล่าว และศาลจังหวัดทุ่งสงอนุมัติหมายจับแก๊งคนร้ายทั้งหมด 3 คนด้วยกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปราม จึงได้สืบสวนติดตามจับกุมนายกฤษและนางคูณ ซึ่งเป็นแม่ยายของนายกฤษจับกุมได้ที่ในจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนนางวิจิตรา ซึ่งเป็นผู้ร่วมขบวนการจับได้ที่จังหวัดระยอง จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกะปาง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และจากการตรวจสอบนายกฤษยังพบอีกว่า มีหมายจับของศาลจังหวัดตากข้อหาร่วมกันฉ้อโกงติดตัวอีกหนึ่งหมาย สอบถามคำให้การผู้ต้องหาทั้ง3ราย เบื้องต้นให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา